รีวิวการนั่งรถไฟชั้นหนึ่งฉบับผู้หญิงเดินทางคนเดียว เดินทางจากชุมทางหาดใหญ่ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะทุกคนครั้งที่แล้วที่บิ่มเคยรีวิวการนั่งรถไฟชั้นสองไปหาดใหญ่มีคนสนใจมาก
จากครั้ง
วันนี้ก็เลยทดลองนั่งชั้นหนึ่งกับกรุงเทพกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันดูนะคะ ว่าจะต่างกับชั้นสองยังไง ขั้นแรกเราก็จองตั๋วผ่าน D-Ticket เหมือนเดิมค่ะ
ครั้งนี้เราจองล่วงหน้าแค่สี่วันเองค่ะทุกคนมันฟลุกมากที่มีที่นั่งว่างให้เรา
สำหรับรถไฟชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องแยกอย่างนี้เลยค่ะ สามารถนั่งได้สองคนเพื่อนๆสามารถจองแบบเหมาห้องหรือว่าจะจองคนเดียวก็ได้ค่ะ
คน
ถ้าจองคนเดียวเขาก็จะบอกสถานะนะคะ ว่าอีกคนนึงเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย จะบอกว่าห้องนี้เป็นส่วนตัวมากค่ะ
ใช่
ทุกคนเงียบสงบสุดๆสำหรับเที่ยวนี้นะคะ ก็จะเป็นขบวนด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ ค่ะ จะอยู่ที่ขบวน สามสิบสอง ซึ่งจะเดินทางจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพนะคะเวลาออกเดินทางจากหาดใหญ่ก็
คะ
ห้าโมงสี่สิบห้า นะคะ ก็จะถึงที่กรุงเทพประมาณ สิบโมงห้าสิบรอบนี้เราจองได้เตียงบนค่ะราคา
สิบ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทน้องเขาก็จะอยู่คันที่สองค่ะ
และ
ซึ่งจะเดินไกลมาก ถ้าเรานี่แบกของมาเยอะก็คือเป็นลมไปเลยค่ะ แต่พอมาถึงที่ขบวนนะคะ
ค่ะ
ก็หายเหนื่อยเลยค่ะ ทุกคนเพราะห้องสบายสำหรับอาหารเพื่อนๆสามารถเตรียมขึ้นมาได้เลยนะคะ
จริง
หรือว่าทานมาก่อน ถ้าไม่ได้เตรียมมาก็สามารถสั่งจากตู้เสบียงได้ค่ะ มีพนักงานจากตู้เสบียงเดินมาถามนะคะ
ก็จะค่ะ
แต่ก็จะเดินถามนอกห้องซึ่งไม่บ่อยเท่ากับตอนที่นั่งชั้นสองค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของรถไฟตู้นอนชั้นหนึ่งก็จะมีเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลยแรกเลยค่ะ
อย่างค่ะ
ก็คือห้องจะมีความสะอาดสะอ้านมากๆ มีประตูเปิดปิดที่สามารถล็อกได้ทำให้เรารู้สึกนอนหลับสบายทั้งถ้าเกิดห้องข้างๆนี่มาด้วยกันเราสามารถเปิดประตูเชื่อมได้เลย
อีก
ภายในห้องโดยสารก็จะมีอ่างล้างหน้ากระจกแล้วก็ถังขยะส่วนตัวให้เราใช้แบบนี้เลยค่ะ เราสามารถล้างหน้าแปรงฟันได้จากที่นี่ซึ่งเพื่อนๆจะต้องล้างหน้าภายในห้องนี้เลยนะคะ
เลย
ด้านนอกจะไม่มีอ่างให้เหมือนกับชั้นอื่น ข้อเสียของเขาก็คืออ่างมันจะมีความเล็กนิดนึงเวลาเราทำธุระเสร็จมันก็อาจจะเลอะเทอะบนพื้นถัดมาก็จะเป็นปลั๊กไฟและไฟอ่านหนังสือ
อื่น ได้
มีแผงควบคุมหน้าจอ แอล อี ดี สามารถเสียบหูฟังได้แต่เราไม่ได้ใช้นะคะส่วนจอ แอล อี ดี เขาก็จะมีแยกให้ทั้งเตียงบนและเตียงล่างเลยค่ะ เป็นส่วนตัวกันสุดๆ โดยความพิเศษของขบวนชั้นนี้นะคะ เขาก็จะบอกข้อมูลต่างๆภายในหน้าจอให้กับเรา มีบอกสถานะสถานีปัจจุบัน เวลาคร่าวๆที่เราจะถึงสถานีปลายความเร็วในการวิ่งของรถไฟ
ความ
อุณหภูมิทั้งภายในและภายนอก สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีการบอกสถานะห้องน้ำด้วยค่ะว่าว่างหรือไม่ว่าง
แต่
ทำให้เราเห็นสถานะก่อนเดินไปเข้าห้องน้ำได้ และภายในห้องโดยสารก็จะมีลำโพงที่ประกาศแบบนี้เลยค่ะ
และ
เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ว่าเขาจะประกาศอะไร
Please keep valuable item with you. May I inform about children?
มีความอินเตอร์เด้อว่าไม่ได้ และนี่ก็เป็นทางเดินระหว่างห้องค่ะ
ได้
สะอาดสะอ้านสุดๆ มีระบบกล้องวงจรปิดด้วยนะทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณห้องน้ำค่ะ จะมีห้องผู้ชายหนึ่งห้อง แล้วก็มีสำหรับถ่ายหนักและสุภาพสตรีสองห้อง และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีห้องอาบน้ำจ้าทุกคน ก็จะมีสบู่แล้วก็แชมพูให้เราใช้ด้วยนะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เราด้วย ใครที่นั่งรถไฟแต่ต้องการอาบน้ำชั้นหนึ่งก็คือตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ
ใช่
หลังจากเดินสำรวจนู่นนี่นั่น แล้วก็ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่ห้องของเราค่ะ เพื่อที่จะเตรียมทานข้าวเย็นกันสำหรับอาหารมื้อนี้ของเราก็จะเป็นข้าวหน้ารวมที่แม่ซื้อไว้ให้นะคะ
กัน
เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คิดถึงแม่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคนลืมบอกไปค่ะว่าเราไม่ได้เหมาห้องนะ
อ๋อเราลืม
แต่ว่าพี่ที่จองตั๋วคู่กับเราเขาขึ้นที่ชุมพรค่ะ กว่าจะถึงชุมพรก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ กลายเป็นว่าระหว่างทางจากหาดใหญ่ถึงชุมพรห้องก็จะเป็นของเราคนเดียวทุกคน
ชิลและเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ นี่ก็มีการเปิดซีรีส์ที่โหลดเอาไว้ในเครื่องมาดูก่อนทานอาหารค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอย่าลืมหากิจกรรมไปทำระหว่างที่เรานั่งนะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่เบื่อกัน เมื่อทานอาหารและทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยเราก็เรียกให้พี่พนักงานมาปูเตียงให้ค่ะ ของเราจะเป็นเตียงชั้นบนนะทุกคนหนึ่งเขาก็จะมีการเตรียมผ้าห่มและผ้าเช็ดตัวที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับฉัน
นี่ก็เป็นวิวจากเตียงบนนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะเห็นว่ามันก็แอบสูงอยู่นะ เตียงเขาก็จะกว้างแต่ว่าราวกั้นก็แอบต่ำอยู่นะทุกคนเสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยปลายเท้าเราก็จะเป็นหน้าจอ
เนี่ย
แอล อี ดี มีชั้นเก็บของมีตะขอแขวนส่วนบนหัวเขาก็จะมีปลั๊กไฟแล้วก็ไฟให้เราค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟเปิดปิดสำหรับห้องโดยสารห้องนี้ด้วยทุกคนการรีวิวลงเพียงเท่านี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
และก็จบ เพราะเพลียสะสมมาหลายวันหลับตลอดทางเลยค่ะตื่นขึ้นมาอีกทีก็แปดโมงเช้าเลย
และจะบอกว่าวันนี้เลทจ้าหนึ่งชั่วโมง
ไม่สมกับการอวยยศไปครั้งที่แล้วว่าถึงตรงเวลาเลยค่ะทุกคน
มาถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็หิวมากๆเลยค่ะ ขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวระหว่างรอแฟนก่อนขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และกำลังใจดีๆ
เราก็ขอบ
รวมทั้งผู้ติดตามใหม่ๆจากคลิปที่แล้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็เม้นต์กันมาได้เลยสำหรับใครที่กลัวการเดินทางคนเดียวไปลองใช้ชีวิตกันเลยค่ะ
เลย
ไม่ต้องกลัว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆอีกนะคะ Have a nice day ค่ะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย